เห็นปะเห็น
อา R O A V ปะ
R O V E
ฮัลโหลชาติเข้าไปยัง
อืม ไม่ใช่ A V เหรอ
ไม่ใช่ A V V V E แบบ V E
R V E ดูอ๋อตัวเนี้ยนะ
ใช่ว่า
ไหนวะ
ไอเว้ย
<chuckles> ตัวที่หน้ามันแหลมๆปะ
ใช่ใช่
สูงสูงหน่อยปะ
ใช่ผมนั่นน่ะ
อ๋อเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดีเปล่า
ว่าน่าจะเหมือนเหมือนตัวไอ้ดังนะตัวไอ้ฟูเซลตัวนั้นอะ มันไม่ใช่ฟูเซล
อ๋อ
ตัวที่ดังใส่อะ
อืม
น่าจะประมาณนั้นต้องถามดังว่ะ
ได้เข้าเป็นนะเพื่อน
กำลังเข้าครับสาย New Balance ต้องดังว่ะ
ไหนเสียงเสียงรถเข้าอ่ะ
ดังที่ดังเขา New Balance น่ะ เอส แอล ยี่สิบไม่ลดราคาแล้วกูน่าจะรีบซื้อแต่วัน ไอ้ใช่มันไม่ลดราคาแล้วอ่ะ ไอ้ดัง
อะไร
ไม่ลดราคาให้เขาแล้วอ่ะ เออ กูอยากใส่ New Balance เอ้ยไม่ใช่ เอส แอล ยี่สิบอ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อเหรอ
ว่า
มามา เขาดูคนคุณเขาดู ขอบคุณคนดูทั้งหมื่นคนด้วยนะครับ
ไหนวะมึงมึงลงสดยังเนี่ย
หมดแล้ว
X Y Y Y
อ๋อ stream stream ไง
เออ
เอาเออมัน stream YouTube เนี่ยมันไม่ stream เฟซ
สงสัยต้องไอ้นี่ละ กากให้ดู
อะไรนะ
กาก
กาก
นี้อย่างนี้ก็ต้องแชร์ดิ
แล้วเน็ต Wi-Fi กูไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ครับเชิญมาหน่อยครับ
เจอแล้วครับ
ขึ้นยังวะ stream อะ
ขึ้นยังครับพี่ชายครับ
ครับครับมาแล้วครับ ต้องชนะแล้วมาสิ
เออมาสี่ต้องชนะแล้ว
มากด
ถูกปะเนี่ย
โอ้โอ้โหคนดูอย่างเยอะอะ
คนนะมีคนหนึ่ง
มีกูคนหนึ่ง
ร้อนด้วยครับ
อันนี้ผมเปิดผมเปิดไลฟ์ครับ
อ๋อตกใจ โอ้ย New Balance ลบมันลดเหลือสองพันเก้าสิบสี่แล้วใช้โค้ดอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่ไว้ดังหาให้มาดิ
ราคาราคาเท่าไหร่นะ
สองพันเก้าสิบสี่
สองเก้า สองพันเก้าสิบสี่ไง
ไม่ใช่สองพันแล้วก็สองศูนย์สองศูนย์เก้าสี่อ่ะ
สองศูนย์ เก้าสี่
ใช่แล้วก็ลดไปยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่
เปอร์เปอร์เปอร์เซ็นต์ เท่ากับพันห้า
เฮ้ย เกินไปแล้วล่ะครับเดี๋ยวไปกินครับ หูดังยังสวยอ่ะ
New Balance ลบเหรอ
เนี่ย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 ดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
อ่า ไอ้ ไม่รู้ว่ะเดาอันนี้เดา
เนี่ย
รอห้องอย่างนานอะ
อ๋อ
Match found.
เจอแล้ววะ
เออนี่หว่า เดี๋ยวคนก็แบกอยู่อะตอนนี้ใช่ไหมพ้น
แบบนี้ไม่ใช่เลย
ใช่ ยังไม่ได้วอร์มเลย
เออ New Balance โล
คนตอนนี้เพื่อนเพื่อนพ้นแบกใช่ป่ะ
กูเล่นตัวนี้ดีปะวะ
ทำไม
ขอคิดก่อนนะอ้าวไอ้เหี้ยกู
เกมให้ดังมันเปิดวะเอ้ยไอ้นาย
อืม อะไรใครเปิด
กูไม่เล่นตัวนี้ก็กูเล่นตัวนี้ดีกว่า
I am both shield and sword.
เอาดีวะ ไอ้ด้านอะไรเนี่ยลืมดู
ด่านที่กูไม่ชอบที่สุดแล้วกูเบื่อที่สุดอะ
ได้เมื่อกี้
โอ้โห กูแล้วชอบเลย
โลโลเอา กูไปปิดไมค์นี่หว่าตอนนั้น
เกมครั้งแรกก็อย่างนี้แหละกระตุกกระตุกหน่อย
สายก้ากูมีด้วยประเด็นกูอยากได้แล้วมันใส่แล้วมันสวยไงใส่แล้ว ตีมมันเข้าตีมกูอะ
แต่มันเท่ เฮ้ยสี่สองโลก็จบได้วะ
กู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 เห็นพี่บิ๊กพี่เบลเขาบอกว่า ตอนช่วงโควิดเขาแบบไม่ค่อยอยากวิ่งกันเลย
จริงเหรอวะสี่สองโลจบได้อะถ้าเกิดสมมติคนมันไม่ได้ซ้อมมาแล้วมันไปวิ่งสี่สองโลแล้วใส่คู่นี้มันจะจบไหมวะ
เฮ้ย
ไม่จบ
<laughs> ก็มันบอกอะมันสี่สิบสองโลก็จบได้
โอเคโอเค
เอาไปเที่ยว โอเค
มึงยืนค้างไหมมึงยืนค้างกันทำไม ฮะมึงยืนค้างกันทำไม
เป็น step ไง
ไม่ ไม่ขยับเลยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้นี่ก็ไม่ขยับ
ขยับแล้วขยับขยับแล้วครับเพื่อน
เออ
เป็นไงเป็น step ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมใช่ไหม step นะ
ใช่เป็นแต่ครับเลย
เดี๋ยวได้ นะกูอยากเล่นด่านอื่นอ่ะกูอยากเล่นด่านวางสามบอมอ่ะ ไม่ได้เล่นเลย
กูมีสโมกกูมีสโมกสโมกให้ป่ะ
ดังมันต้องห่วงพกไอ้พวกนี้กูสู้ได้อยู่แล้ว
มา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 ไอ้ไอ้
Our spike is down.
อุ้ย
ละ
เอ้ยมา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 ห้องห้องกลาง มิดมิด
หู
มิดมิดดัง
มาแล้ว
Last player standing.
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรครับนี่ อะไรครับเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ย
เป็นไงพอไลฟ์ปุ๊บเป็นไง
ถึงก็เขินก็นอกไม่ถูกเลย
เพื่อนเพื่อนไม่มีตังค์ซื้อเกาะแล้ว
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เขินเลยทีเดียว
อืม อะไรครับเนี่ยเฮ้ยยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยมันเกมแรกต้องให้มันจูนปรับ
ใครใครยิงไม่โดน
ไอ้ดังไง
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยเกินไปแล้วนะ
เอาอีกแล้ว นอนเหรอครับนี่
เกินแล้วนะ เออเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ
ผมบนยิ้วหน่อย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 
มึงมึงไม่ต้องมาใกล้ๆก็ฮิวได้เพื่อนไอ้
ไม่กูจะโยกมาทางนี้ด้วยไงไอ้เวน
อ๋อ
อ่า
โด มามา
ตามรู้จักนี่ป่ะแม็กคี
โอ้ย แม็กกี้
ไม่ขี่ไม่ขี่
ช่วยทีอ่ะ
โอ้ยแม็กกี้
Last player standing.
ไอ้บทไม่ช่วยกู
เอา
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยเฮียเอ้ย
พอ
อะไรกันเนี่ย
เป็น ไลฟ์ปุ๊บมันจะโหดขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ยพอ ไลฟ์แล้วอะ
Don't mess up their pretty face, kids.
เอ ออะไรกันเนี่ยโอ้โห
แล้วมันจะโหดขึ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์เว้ย หมดเลยทีเดียว
เงินหมดเลย
โอ้ยแต่มันใส่แล้วมันสวย
หมดเลย
หรือว่าเนี่ย ใส่แล้วแม่งเท่โดนใจวัยรุ่นจริง ยิงอะไรกันครับเนี่ยคนเหรอ
เนี่ย เนี่ย ยิงขึ้นหัว เอาบอมไปเองอะนะ อุ้ย
มันเช็คว่ะ กูกำลังโยกไปบี
ชิบหายแล้ว
โลแล้ว
ช่วยดีไอ้พล
หลังตุย
โอ้สวยเพื่อน
ไอ้เวน
เจ็บเพื่อน
โอ้
โอ้โห
ไอ้เฮีย
ก็จะขึ้นเสียงหน่อยนะ
สองตัวยืนรอเลยไอ้สัส
โอ้
ทำไมผลมาแล้วลูกเกมเปลี่ยนไปวะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยนะ
ตอบกูทีนี่ทำไมไอ้ผลมาแล้วลูกเกมมันเปลี่ยนไปวะ
โอ้มึงมึงมึงดูเพื่อนไหนแบบไม่เปิดซิงเลยโอ้โห
เฮ้ยเออ
มึงเชื่อว่าแต่เพื่อนไหนกูด้วย
ไม่กูมัวแต่ตอบแชทเมียไง
โอ้
ก็คือแฟนสำคัญกว่านะที่ดีมันสำคัญกว่าครับเนี่ยถ้าดูไลฟ์
โอ้โห โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวกูเลิกไลฟ์แล้วไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา
นั่นน่ะ
เกมมันด่ากูไม่ได้ไง
ไม่เข้าเลยวะ
แต่แต่แต่เมียด่าได้ก็เลยกลัวเมียดีกว่าเนาะ
อุ้ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวสมองให้สมองให้
โอ้โหไอ้เฮียแม่งยิงคมมันจังไวะไอ้สัตว์กูไม่ได้ตั้งนาน
ไปวางดิพี่ดิก
ไอ้วางไอ้วางเป็นอะไรกุ้ย
โทษโทษแอมโทษ ด้วย
เอาบนมาบนมา
มาแล้วนากูมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกูโดนไฟใครวะเนี่ย
หมายกู ตายไปกับแพง
อะไรวะเนี่ยกูโลกไปหมดแล้ว
ไอ้หนัง
ไอ้ดา
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เอาสักตัวเอาสักตัว
ไอ้ได้แล้วเล่นอะไรกันวะ
เออเราทำอะไรโอ้โหตอนไอ้บนไม่อยู่นะเราเล่นแบบ pro player อะ
ไอ้เหี้ย
โอ้อะไรครับเนี่ย
เล่นอะไรกันครับเนี่ย เล่นอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห
ไอ้บนดีไอ้บน
อะไรนะ
เล่นดีๆ
มึงยังไม่ได้ยิงเลยเวนไอ้เฮีย
กูยังฆ่าไม่ได้
ผลผลอย่าโฆษณาดิ
ต้องโฆษณาอะไรวะ
ยังไม่เอาจริงสักทีไง
เปิดดิพี่เปิดดิ
นะ
เฮียมันยิงแฮกโดนกูอะ
ไปสมอง
สวย
สมองแล้ว อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ
เพื่อนดูหลังอยู่เพื่อน
นี่นี่ไอ้นั้นเสียงมันอยู่มิดเนี่ยมาแล้ว
รู้อยู่รู้อยู่
เอ้ยเฮียตรงมึงเข้าแน่ ใช่เลย
ครับ
ออฟออฟออฟ
จ้าช่วยทีอ่ะ
หลังเข้าด้วย
หลังเข้า
You will Last player standing.
โอ้ยที่กระโดดยิงเลย
เอ้า
อ่ะ
กูแอน เอ้า อะไรวะ งง งงเลย คืออยู่ดีๆก็ได้คิวเฉย
คนทำไมไลฟ์มันกัน
เน็ตไม่ดีไปเฮีย
ใช่ใช่ใช่
มา
ใช่มัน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 มีคนนึงเปลี่ยนไปว่ะดูดูดูสกอร์เลย
คนนึกเปลี่ยนไป ติดอันดับหนึ่งเลยนะ number one เลยนะคนเนี้ย
เออ มันมีคนนึงเปลี่ยนไปวะ
ไม่ตัวละคร
วันเลยนะ
ตัวละครนี้เราเล่นไม่เป็น ตัวละครนี้เล่นไม่เป็น อุ้ย
ไง
นายเปลี่ยนไปแล้ว ไป
ไปอะ
โอ้ออฟด้วย
รู้ไหมว่านายเปลี่ยนไป
เยดู
บอมตกด้วย
ใช่เอาเอาแฟตแม่งให้มาเลย
หลังมาแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้โห โทษ
อะไรครับเนี่ยเอาโดนอยู่เอาวันตับมาวันตับ
ไม่ออกเลยวะเพื่อน
โอ้มึงเล่นกันยังไงวะยิงกันไม่ได้เลย
มึงดูมึงดูมึงดูสกอร์ด้วยก่อนพูดนะ
เล่นกันยังไงได้ยิงกันไม่ได้เลย
เออเล่นกันยังไงวะโอ้
อุตส่าห์ stream แล้วเล่นกันให้โหดๆหน่อยดิ
แค่กูฆ่าหกตายศูนย์อาทิตย์หนึ่งเลย
<laughs> อ๋อสงสัยไอ้นายมันตั้งค่านี่มันเปลี่ยนการตั้งค่าไง
เออเช็คกูดิมีคอมมีก็ถ้ามีจะได้ อันติ ลอยไปไหนวะนะ
ยิงไม่ดู
โฮ้ยออฟด้วย
โอ้ยไม่มีใครโดนเลยเหรอ โอ้ไปแล้ว
ไปได้
ถ้าแน่ อันตีไหนพี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มากี่มา
เดินตีกำแพง
ไปเลยไปกันเลยไปกัน มันเกิดอะไรขึ้นครับนี่
บันไล
อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบโดนกู
โอ้โห โดนกูเลย
กูอย่างเงี้ยไม่ ว้าว
เนี่ย เล่นอะไรกันครับนี่
ไอ้คนมึงดูหลังกูหน่อยดิ
หลังหมดเวลาแล้ววะ
เดฟด้วย
Ten seconds left.
เร็ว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 
ไม่ทันแล้ว
Stay in range of my Stay in range of my stim beam.
ไม่ไป
ไรกระตุกปะ
เจ๊เวลา เจ๊คีรินบอกว่า คีรินบอกว่าอะไรวะ ผมยอมผมยอมให้รองเท้าหลุดแต่ไม่ยอมหยุดอย่างน้อยก็ได้วิ่งอย่างเป็นธรรมชาติอีกครั้ง สิ่งที่ผมทำคือพยายามตั้งสติให้ได้แล้ววิ่งต่อไปให้ได้นานที่สุดเย้เค
แล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วหน้ากูเนี่ยมาแล้ว คนหน้ากูมาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยออฟไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตรงตรงเอมีออฟด้วย ไม่ใช่อย่าอย่าไปงั้นมีออฟ อุ้ย
ไอ้ที่ถามมันแล้วน่ะ
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจที่เปิดปีคิวแรกแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะตามมาเรื่อยๆ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไอ้พวกนี้อยู่ที่อ่ะ ไอ้พวก thank you
ไอ้พลชุบซีอ่ะ
โอ้ดังไอ้เหี้ยดังดังบอมร่วง ดังดังดังชุบเพีย
ไม่ใช่
มีชุบไปที่
อ๋อเหรอ
ไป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 
ไปไหน
ไปบี
One enemy remaining.
โอ้ยอยู่หน่อย
Seconds left.
หิวเหี้ยตายหมดแล้ว
เปิดได้เปิดกูตะโมให้
ไปแล้ว
เอววิ่งเลยวิ่งเลย กูตะโมให้แล้ว
โอ้ย
วางวางวาง
Last player standing.
อยู่ตัวเดียวเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยตัวเดียวจะหมด
เป็นไปได้อะครับ
ไอ้เหี้ยเราจะแพ้ศูนย์ไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเลยนะ
อ๋ออันนี้ก็เอาปืนนี้ไปเคาะเล่นเว้ย
พี่เคตัวหนึ่งอะ
เฮ้ยดีดีดี report สว่าไป report สว่าไป
ทำไมวะ
อะไรนะรีไฟ
report สว่าแม่งเลย
มันออกเกมไง
เออว่าออกเกมมันแบบ
เฮ้ย
Together, Phoenix.
ไอ้นั่นอะไอ้ไอ้ไอ้ตัวลุงอะตัวลุงอะ
เฮ้ยไม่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 ตอนนั้นตอนนั้นตอนนี้เก่ง
เอ้ยปกติ number one นี่หว่านายนายเป็นไปอะ
มึงกลับตารางดูทีวีกูที่หนึ่งเลยเนี่ย
อุ้ย เหี้ย
โดดบนอะไรวะ
นั่นน่ะ
อุ้ยกูโดนแฟด
Blocking sight.
แฟดเพื่อนด้วยประเด็นนะ
ไม่น่าใช่ เพื่อน
ยิงโดนได้ไง
โอ้โหธรรมดาไม่ต้องตกใจน้อง
ว่าเยอะวะ
อุ้ย
อุ้ย
ชุบหน่อยชุบ
เองเลย
ชุบผมดี
ไม่มีโชค
แล้วไปแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
Player standing.
พุ่งดิพุ่งดิไม่กดพุ่งอ่ะ
โอ้ โอ้
We got this.
เก้า มือ
มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมเราผมก็ยังไม่เข้าใจมันทำไปได้ยังไงก้าวสู่ต่อ
ตาตาตานี่ถือถือว่า warm ไหมถือว่า warm ไหม
แต่วอร์มวอร์มตอนเนี้ยวอร์ม
กูมัน
วอร์มไปหน่อย
เออ warm warm
เยอะ
อ่ะ กูยิงโดนนะเมื่อกี้นะ ไอ้กอบ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ชายระวัง ไอ้ชายระวัง ไม่ไม่ข้างๆกูเนี่ย
คิมิโนโทริโกกันนะอิสนาจะ
โอ้ไอ้เหี้ยกูจะเอาทั้งไหนอะมึงคิดดูไอ้เหี้ยนั่นก็รู้ไอ้เหี้ย รู้ดีซะเหลือเกินเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
โชว์เก็บไปโชว์ไม่ต้องตกใจ อุ้ยอุ้ย
กูว่าแปลกๆอะนะ
You will not kill my ally.
โอ้ชุบเพื่อน
เดี๋ยวกูไม่ลบโปรเล่นแม่งเลยสัน
I got your backs. Just, you know.
เออกูโหลดโปรเล่นแม่ง
ก็ที่หนึ่งอะครับน้องก็ที่หนึ่งอะครับก็ที่หนึ่งอะครับน้อง
กูไม่ลบโปรเล่นแม่งเลยไอ้ควย
เอาดีดังกูเล่นด้วยนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันโหดกันจังวะน่ะกูไม่ได้มาเล่นหลายวันแล้วนะ ฝีมือไอ้พวกนี้มันโหด
ไม่โหดมันโป
มันโหดขึ้นกันทุกวันทุกวันทุกวัน มันโปรเลยวะ
They're not better than me.
ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่หรอกมั้ง
เออ
อุ้ย
อุ้ย
กูว่าเกินไปแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงดูดิมันจะเห็นกูวะล่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นมันมัน ไอ้เหี้ยนี่เป็นไงวะ
พวกไม่เห็นไอ้สัส
เห็น อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวกูแอบดูนะเห็น เห็นกูละ
Last player standing.
ยอมแพ้ไปไหมไอ้สัส
เอาเลย
จีจีไป
ต่อเลย
Last round before the switch.
เราอย่าไปยอมเราเกิดมาเราเป็นลูกผู้ชายเราต้องสู้
อืม
สู้ให้ถึงที่สุด
สู้ไม่ไหวเลย
แบกคนเดียวกูแบกคนเดียวเลยอะครับน้องๆพี่แบกคนเดียวเลยครับพี่ แต่เพื่อนพี่นะมันแบบไม่ตั้งใจเล่นกันนะพี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็
ไอ้กันแน่ว่าไม่ตั้งใจเลยเดี๋ยวเราใช้นะ
ครับพี่ ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่
เอ้า ก็ดูตะกออุ้ยตะกอมันค้ำคอ
กูเลยชอบจริงๆเลย
ดูการสโมกสุดสวยของพี่นะ นี่พับ พับ
โอ้มึงดูไอ้เหี้ย
ไม่ได้
อุ้ยโอ้โห
Last player standing.
โอ้โห โอ้โห
ลืมไปว่า ลืมไปว่าห้ามอยู่
Switching sides. Match point.
เออ
เปลี่ยนตอนสุดท้าย
นี่เป็นเกมแรกที่กูเคยแพ้สิบสองศูนย์มาก่อนแล้วขอสักวิน
<laughs>
ให้มันเปิดซิงสักวินนะ
น่าจะยากนะ วินได้ไหม บอกมาดิขอสักวินได้ไหม
ไอ้เวนเฮ้ยเนี่ยมาแล้วใจกูมาแล้ว
โอ้โหเพิ่งจะมาตาสุดท้าย
มึงดูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจริงมึงดูโฆษณามาเยอะแล้วพวกมึงเนี่ย
มาที่ไรพูดอย่างนี้ทุกที
เดี๋ยวมึงดูไงไม่ใช่โฆษณา นี่อย่างเงี้ยไม่ใช่โฆษณา
เนี่ยแค่โฆษณา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาแม่งดิไอ้เหี้ยเนี่ย เอออีกตัวขออีกตัวขออีกตัว
Last player standing.
สารเล
Attackers win.
ยศูนย์สิบสามมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะน้องๆอ่ะ
แล้วแล้วแล้วประเด็นคือ stream ด้วยนะ
เออไอ้เหี้ยตอนไม่สตรีไม่จะโหด
เฮ้ยทำไมเออทำไมทำไมตอนไม่ stream กูยังโหดวะเลือกคอมกูมัน lag วะ
เออมันแหลกหรือเปล่าจอเลยเสียวไม่อยู่อะไรเงี้ย โอ้ก็พี่ เอ็ม บี เอ็ม บี บี ใส่ โอ้ โห
เออ
เดี๋ยวกูลง stream ดีกว่ากูอายเขาว่านะไอ้เหี้ย
อายเขาอะ
เออไปนะครับน้องๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาฝึกให้ดีกันนี้